โอเคครับ อยู่ผม Feckter ไอ้เชี่ยคำพูดเริ่มแปลกๆ ขึ้นเรื่อยๆทุกวันช่างแม่ง มา คลิปนี้ก็เห็นมีหลายคนไม่ใช่หลายคนหรอกก็ไม่กี่คนแหละ ขอมาว่าให้รีวิวดาบคู่วันนี้หน่อย จัดไปหนุ่ม ก็เพิ่งฟาร์มมาได้เสร็จสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย ออกจากเตาเมื่อกี้เนี่ย มา แล้วก็จะทำการฟาร์มมาได้ถึง 25 แล้วก็กดตัว V เพื่อ awake ไม่จะกลายเป็นดาบดำที่มันคล้ายๆดาบในเรื่องพิฆาตอสูรช่างแม่ง มา อันนี้ขอชี้แจงก่อนว่าผมก็เรื่อง stat เนี่ยไอ้ดาบนี้ใช้ strength เนาะ คือใครที่ชอบใช้การตีธรรมดาเนี่ย ดาบนี้เหมาะมากเลยเห็นไหม strength มี 1,000 เนาะ แบบที่ชอบแบบตีธรรมดาเงี้ยเนี่ยตีเงี้ย เนี่ย โอเค ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมผมตีแล้วมันเป็นออร่างี้ เป็นของเผ่ามิงหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเช่นกันนะ ปรับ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 เกิดดวง เด่นเลยเถา แล้ว stat มัน bug ด้วยก็ดีชิบหาย กด up รัวๆไม่ติดอีกเยี่ยม รอเราเกิดใหม่ก่อนมาหนึ่ง เยี่ยมจริง โอเคเลือดผมเรียบร้อยแล้ว พอเราทำการอัพเลือดเรียบร้อยแล้วก็ ไม่ไปรีวิวดาบกันเลยดีกว่าไป มาเนี่ยทุกคน มา เราจะเริ่มรีวิวที่ skill Q เป็น skill หากินของมันเลย เป็น skill แบบ ที่ทุกคนต้องใช้อ่ะยังไง มันเป็น skill ที่โกงโกงแบบพอๆคูลาเลยนะ แบบเรื่อง damage รัวเงี้ย มา อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นที่หน้าจอผมหรือเป็นที่เอฟเฟกต์เวลาผมกด skill Q ค้างใช่ไหมบางทีมันจะเลื่อนออกเองอย่างนี้เว้ยเหมือนเป็นการบอกว่าชาร์จเต็มแล้วประมาณนี้นะ อ่ะ ถ้ากดแบบชาร์จนะ อันนี้น่าจะชาร์จเต็มแล้วเนาะ damage จะอยู่ที่ 3,700 เนาะ อ่ะ เรามาเปรียบเทียบกับการกดแบบครั้งหนึ่งดูฮะ ป่งนี่ ก็ damage จะเพิ่มมาเท่าตัวนะอ้าวเมื่อกี้ก็เป็น 2,700 ไม่ไรละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูใหม่อีกรอบฮะ cooldown ค่อนข้างไวนะ เห็นไหม 2,700 โอเค แล้วถ้าเป็นแบบกดธรรมดาครั้งหนึ่งไปเลยก็ 2,700 ฮะ นี่เห็นไหม โอเค เรามาสอนวิธีฟาร์มด้วยนี้ก่อนนะ คือแบบวิธีฟาร์มอันนี้มันก็ง่ายๆฮะ เราแค่ลาก monster ผม เห็นไหมนี่ monster มา อันนี้ถ้าใครที่ใช้เผ่ามิงก็จะลากยากนิดนึงเพราะว่าเราจะวิ่งเร็วเกินไง monster จะตามไม่ทัน อ่ะ เราคอย โอ้ยก็ผิดขอโทษ ฮะ พอเราลาก monster มาแล้วใช่ไหม เอ้ยมานี่ดิ เออ เอ้ยเกือบมาช่างมัน อ่ะ เราลาก monster เสร็จแล้วเราก็โดดขึ้นฟ้าครับผม แล้วก็รอ เอ้ยนี่อย่างที่ผมบอกเห็นไหมเมื่อกี้มันซูมมานิดนึง แต่มันติดต้นไม้นะมันเลยไม่ซูมบอก อ่ะเราก็รอสักพักฮะ แล้วกด skill Q ไปแล้วครับผม กดประมาณ 2-3 รอบมันก็หายหมดแล้วเนาะ ใช่ไหมหาละโอเค เราไปรีวิว skill ต่อไปกันเลยฮะ ต่อไปจะเป็น skill E นะครับ ขอเราไปเป็นโอเค เอา โอเคมา เป็น skill E skill นี้จะเป็นการแบบคล้ายๆเสกก้อนพลังไปใต้ ตำแหน่งเมาส์ที่เราชี้อะเนี่ยหรือเราไม่ชี้ก็ได้นะ แค่อยู่ใกล้ๆนะ เห็นไหมผมชี้ไปทางนี้แต่มันโดนตรงนู้นมันจะเล็งเป้าหมายที่ใกล้เคียงนะ damage ก็จะอยู่ที่ 3,351 เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าชาร์จได้เปล่าเดี๋ยวลองชาร์จดูมัน ขึ้น 3,600อ๋อ น่าจะชาร์จไม่ได้นะ ไป เดี๋ยวขอไปนึงนะ ขอเวลาไปนึง ไอ้นี่ก็เสียงดังโคตร โอเคมา ต่อไปผมจะเป็น skill R เนาะ อะไร ทาโก ฮะ ทาโกนี่คือยังไงวะ ช่างมันนะ ก็จะเป็นการ warp ไปตีศัตรูอะลองนะ อึด แล้วก็โพ่งเห็นไหม5,100เนาะ อันนี้คือผมปิดไอ้เรื่องนีออนไว้นะ อ่ะ ผมจะลองเปิดนีออนดูฮะ อ่ะ skill Q นีออนก็จะมีแสงเยอะนิดนึง ใครที่ไม่ชอบเรื่องสีแสงเยอะเนี่ยก็ปรับปิดให้เป็น off เนาะ โพ่ง นี่นะ อ่ะ ต่อไปเป็น skill C นะ ก็ skill นี้ผมว่าค่อนข้างเท่ มันคล้ายๆก็ speed นะ ก็คล้ายๆก็ speed skill E อะ เห็นไหมนะ มันจะทิ้งร่างเงาเราไว้ตรงที่เรากดไว้ แล้วเราก็จะสามารถวิ่งได้ระยะหนึ่งดูนะ ขึ้น เห็นไหม อ่ะ ก็จะร่างเงาเราก็จะระเบิดพลังฮะ เห็นไหม มันเป็น skill วิ่งหนีอ่ะ เออ ง่ายๆ ขึ้น อ้าว ค้าง เอามา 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 โอ้ย เอามา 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 ขึ้นปุ่งเห็นไหมวิ่งเร็วมาก แล้วก็ระเบิด ผมชอบนี้มันเท่ มันเท่มากๆฮะ หลอดเท่ ความเท่มันแดกไม่ได้ คนเคยกล่าวไว้ โอ้ มาฮะ ต่อไปซีสุดท้ายละ อะไรอะ ไอรอนนี่ เอ้ย อะไรวะ ไอรูนี่ คือยังไงอะ ไอ skill นี้ผมยังไม่เคยลองใช้นะ คือเพิ่งฟาร์มเสร็จ มา เองนะ จะเป็นการพุ่งไปฟันใช่ไหม แบบ แต่ทำไม damage เป็นง่อยอย่างเลยวะ คือ skill Q ยังดูดีกว่า เนี่ย skill Q ยังดูดีกว่า <laughs> ulti ทำไมมันง่อยอย่างเลย ก็อย่างที่บอกไหมฮะ skill E เอ skill Q เป็น skill หากินของมันเนาะ ดีสุดก็คือ skill Q นั่นแหละ ดีกว่า ulti ควรจะเอาเนี่ยเป็น ulti มากกว่าเว้ย เนี่ย ulti ทำได้นะ เราดูใหม่ฮะ เกมนี้มี stamina ด้วยเยี่ยม พง ปลายังไงพุ่งไปฟัน damage อยู่ที่ 7,900 กับ 8,000 ก็ถือว่า damage อยู่ในระดับปานกลางเนาะ ไม่แรงมาก แล้วก็ไม่เบามาก แต่ถ้าใครไม่ได้อัพเลือดแบบเยอะแบบผมเลยก็ถือว่าแรงนะ ไป คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ see you again ฮะ ไปแล้วครับผม